คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
ปวดนี่นะนะตื่นขึ้นคำมาตื่นมาบ่มีแต่
โนโนเก็บแต่ขยะนั่นน่ะแล้วมดที่ไตมาเนี่ย
บ่ได้จำให้ดูนี่
ข้างหลัง
ซ้ำบ่
นั่นน่ะ
นิ้วล็อกเล่นบ่
มันดักเจน
แล้วก่อน
เสียงกล้องนี่สอง
หมดมันน่ารักกินตาย
ขนาด
ไม่กินนะ
หยุดพันหนึ่งเหรอ
แอลกอฮอล์ก็เบิดน้ำนะเบิดน้ำสุดใส่ห้องลงห้องก่อนหมดมาในร้านดูสิ
จำเสียงได้บ่ล่ะตอนนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มันเหม็นมันก็บ่มา จำได้บ่
จำได้แล้วเนาะสี่สอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มาสี่มามันเนี่ยวัดกันเลยหากับหากับสองใส่สี่สอง
เอาไป
แต่ว่าคันออกหาสี่สองบ่ได้ยังก่อย
ห้าสี่สอง
นี่แหละสามกล้องกล้องกล้องสีต่ำ
เบิ่งสีเอียวลงมันก็น่าบดเป็นเหรียญที่สองเทียบมันเป็นห้า
เอาละ สีเอาลอง
อะทั้งหมดทั้งมวล
อันเต็งต่ำบ่
ในการประตูยาก
เอาเชื่อหาที่สองเอาขึ้นไปเต็งหาเลยเต็งต่ำน่ะอือแค่นั้นล่ะเอาเอาไปที่ดิ
อันนี้อย่างนี้
สามตับ
สามต่ำ
เอาเปิดเลย
เทียบมันขึ้น
เก่ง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 เปิด
หาสี่สอง
จำเสียงได้แล้วสองมันตรงนี้แล้วนั่นสองอีดีสองเห็นบ่สี่สองพอจำเสียงได้ก็ยังมากองบอบาดนี่สี่สอ็งเตรียมคอยเลยบาด
สิบเอ็ดผู้เด้ ไอ้สี่สอง เย ดแค่ เอาขึ้นไปเต็งพิษมอง
เรียบร้อย เจ้าเจ้าเอาหาขึ้นไป เจ้าเอาต่ำขึ้นไปหา
เต็มชีวิตเปลี่ยน
อืม
อ่าคันคันจื้อได้แล้วก็เรียบร้อยเลยเจ้ามือ
อืม
เจอได้ดิ
แต่ว่าผู้ใดเอาแตะซีไปผู้หนึง
ไม่
ขอมาสองหมื่นเท่านั้นล่ะ
กล้องแล้วก็
อืม
ที่สอง
เบิ่งในซีสองใส่เอามาเย็ดเท่มันเป็นหา
อะ
เอาตั้มสามเลยกินตั้มสาม
บ่มีแต่
กินไปรถระดับสามนั่นเออ
งง
เนี่ยหาสองขึ้นไป
เรียบร้อยเลยดิ
ของคอยเบิดบานนี่
ของแกเบิดบ่นี่
ดอกเย็ด
เออ
ซ่อมไปสองหมื่น
บอกเจ้า
หนึ่งสอง
แค่นั้นเด้
เสียงกลองเสียงกลอง
สามสี่ห้าหกสี่หกยี่สิบสี่
อืมจะสองมาสองหมื่นเท่านั้น
อืม
เบิ่งในซีสองเราเอาไปกิน
สามสี่สี่สี่ห้าสี่ห้าหมื่นสี่
อืม ห้าหมื่นสี่หกหมื่นสี่เจ็ดหมื่นสี่นับเห็นเบิดเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกหมื่นสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดหมื่นสี่
แปดหมื่นสี่
อืม
แปดหมื่นสี่
เก้าหมื่นสี่
แปดหมื่น
เก้าหมื่นสี่แสนสี่ แสนสี่พัน
แสนจะได้นี่แปดไปแสนหนึ่งติโอ้ยพันหมื่นหนึ่งติใส่สี่ใบ <coughs> สี่ใบกับแปดพัน
อันนี้เท่าไหร่เอาเจ้านำไหม
เอามาเลยดิ
เจ้านำไหมเจ้าเอาขึ้นเจ้าเอาขึ้นไปจากไสตัวนี้
อันอันนี้หก
นี่
สองตำอันนี้สองตำ
สองต่ำนี่
มันเป็นสี่สองสิ
ที่สองหกใบเพิ่นนับให้แล้ว
บ่นะ ที่สองหกใบนับเดี๋ยว
อันนี้ อันนี้ต่ำสองเลย
อันนี้ สองตำ
ตามสองนี่นับไปได้สิบใบนี่เหลือสี่ใบ
เหลือสี่ใบ
อ๋อสี่ใบเป็นแปดพัน
อือ
เป็นเท่าไหร่บัด
เก้าหมื่นสอง
เก้าพันสองกับเก้าพันสองคอยนึกว่าจะเอามาจากสี่สอง
บ่สี่สองเพิ่นนับให้เจ้าแล้ว
อืมเก้าพันสอง
หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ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 สี่หมื่น
ไปก็ได้เงินเจ้ามือเด้อ ขาดการผิดหาว่าปีนขึ้นเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่ง
ห้าหมื่น
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกหมื่น เจ็ดหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เก้าสองพันเอาจ่ายมาเลยสองสองพัน
เอาจ่ายไปตอนนั้น
สองพันใจแล้ว เออ
แต่ตาต่ำอิด
ได้ตับอิด
จ่ายก่อนหนาอื่นๆอีกสองพัน
ตาต่ำอิดก็ว่าได้ไหม
ตายแต่หึง
ตาตังงึงเลย
น่ะเห็นบ่
แต่ตาต่ำอิด
เทิงอะดิ
ตายแต่หึงเหรอ
เอ้าสองหมื่น
เอามาไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ก็ดูจะค่อยลืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
Thank you เออ
เด้อ
จบแล้วคุณพระ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไหม
สิบเอ็ด
โอเค
นี่มันก็ต่างแบบเก่าแต่บ่เฮีย
สามเอี่ยว
แม่นบ่
เจอเลยเบิดเลย
สามสามเอียวบ่
สามสามเอี่ยว
เดี๋ยวมึงดู
แปดเก้าเป็นสีทางทางเลยกินแบบแนวมันก็น่าฝืนใจเจ้าของคนละหก
เมื่อกี้เอียงก็ดอก
หกจังนะสามเอี่ยว
สี่ห้าหก
ข่อยจื้อเสียงได้แล้ว
แปดเก้าสิบเขาก็บอกท่านในชุดเนาะเขาก็ว่าสิลงหกสาม
ตอนนี้
มาขั้นค่ะ
เพราะว่าเศร้าหลินแล้วค่ะ เห็นดูไหม
ดอกหกหกสามมาแล้ว
นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกสามสามหรือหกหกสามก็ได้เด้อ
เอามีอีกแล้วหกนะเต็งสามนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่งเด้อหกสูงเนาะหกสูงหมื่นหนึ่ง
แม่น
อันหกสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกสองเจหกสองให้นะ
ขนมตำสิบ่กินโอ้ยสิสิบ่เป็น
หกสี่สอง
ไหว
เจ้ามือมาบ่กินข้าว
สามกับเอียวหกสองมา มาใส่สามเอียวให้เบิ่งเลยนี่
ขนมตำอันนี้สิไปเป็นคนแทง
เท่าไหร่เนี่ย สี่ใบ
ที่ไหน
บ่เป็นเจ้ามือแล้ว
บ่ได้เป็นแน่นอนเจ้า
นั่นบ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิแหวกแนว
อ้าว
เต็งต่ำไปเต็งหก
อืม
ต่ำเอวไปใส่สี่ห้าหก
อืม
ที่เหลือหกสูง
อืม
เอาแตเอาแตเต็งต่ำกับต่ำเอียว
ตำเดียว เต็งหก
บ่ต้องย้ายหรอกนะ
เออ
เพิ่นสั่งแล้ว
อืม
ไป
เอาเอาแต่ตับเอียวไปใส่หกสูง
อืม
หกสูงกับสี่ห้าหกถ้าเหลือ
ไปเดือใส่เสียหก
เออ
บ่เหลือดอกหกสูงนี่ให้เบิดนี่แหละ
เอาหกสูงกับหกสูง
บ่ถึงหดสาวใบ
เอาเปิด
จัดไปสี่ห้าหกมันก็สูงอยู่แล้วล่ะวะ
บ่ถึงหดสาวซะ
สามกับเอียวเพอเวอร์อยู่
สี่หกหน่อยสิหกหน่อยสิ
ติ่งต่ำ
บ่ได้หยัง
โอ้บ่ได้ยัง
เรียบร้อย
ตัวเก่าอีกแล้ว
กินตัวนี้มาอันดับแรก
สี่สองสองแต่แต่ติ่งต่ำ
เอาได้เบิดตัวนี้
เบิดแล้วล่ะมันก็บ่ถืกยักไปก็บ่ถืกยักมาก็บ่อยู่ก็บ่ถืก
เอาเบิดเลย โอ้บ่มีเอียวบ่มีสามไหม
เรียบร้อย
ข้อยสิมาใส่แต่สามแหมโอ้สิหลายเลยวะ
กินไปนี่
ใส่หน้าบ่กวางวะ
จ่ายแต่สี่จ่ายแต่ตัวนั้นล่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่ง
เอาคุณพระเอาเลยเด้อเต็งต่ำนะ เต็งสี่ข่อย
ตัวเก่าอะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มาตัวเก่า
เอาแม่คุณพระเต็งต่ำ
มันออกสี่สี่สองมันออกสี่สองสองอันนี้
เรียบร้อย
มาพาปากบ่ถูกจักตัวเลย
ยักไปก็ยังยักบ่ถูกอยู่แหม
ออกดีว่ะ ตัวเก่าอีกแล้ว
โอ้ดีว่ะมือสีมือดีเนาะ
เล่นหกสองพุ่นน่ะ
ออกดูๆนะ
โอ้หกสี่สอง
แบบเนี้ย
ห่วยก็ไปกินเงินของไปหลายแสนแต่ตัวเป็นแบบนี้
ออกดูๆนะแบบนี้โดนอีกนะ
อายุหกสี่สองกับบ่เล่นสี่สองกับเล่นหกสองอืม
เอาดู
อืม
ลูกคู่อย่างน้อยนี่
ตามไปก่อนรถ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ในหัวจิตหัวใจมีแต่ตามแต่ไหน
คู่สี่
หนังตึบๆใช่ปะ
ที่สองอีกแล้วเนี่ย
สี่สี่อย่างหนอ
สี่สี่หก
ตอนนั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกพูดเองนะ
เมื่อในห้องเขาขี้ขานหนังแต่พะลุ
พูดเองนะ
แต่ว่าหลังก็บ่หยากดอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
กูได้อยู่อันนี้เด็กกินขนม
แปดเก้าสิบหลังห้ามดอกปัดปัดโลจิกันบ่มันมือใดมันจังเฮ็ด
กล้วย กล้วยวะ กล้วยกล้วยให้อืด
สี่สี่หกบ่เจ้
กินขนมมันไม่ฝึกมือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อีหยัง
เต็งหกมา
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามอ่าหกสูงสิบสามใบ
หกสูงมา
อ่ะไปนี่สิบสามใบ
มีหกหรอ มีสอง
สี่บ่สี่ให้สามได้เด้อสามกับตามแบบเว้ย
สี่สี่หก
ลูกขยันคือว่าพากันลง
สี่สามอันมาตัวเดียวสี่สามอันเด้อสี่สามอันเราสี่ไปสามอัน
เปิด
เปิดช่วยหน้าเจ็ดสี่สี่หกอ่ะ
ไปดู ห้าห้าไหม
นั่น
ห้าห้าสองเรียบร้อยจ้ะ
อุ้ย บ่มี
สิบ
สิบสูง
สูง
ดีใจยอดว่าซีบ่มีเลยเดี๋ยวไม่เห็นเลย
ว่าเสียหาสามตัวก็ได้
เพีย
สอง
บ่ได้
บ่คู่สี่เป็นคู่หา
ซีนะ ซีนะ
ว่าเสียหา
ข้างนี่
โอ้ไปลงต่ำ
เฮ็ดหยังเจเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
ว่าเสียหาสามตัวสะดอก
ข้างนี่ก็หก
ลงต่ำสองหลายคน
ก็เลยบ่ได้
ติงสองแล้วก็แล้ว
แค่นั้นนะ
ว่าหกบ่ค่อยมาตอนนั้น
ขอบคุณนะครับ
มาแต่ลูกคู่เถอะวะ
อืม
สองปอกเลยนะครับ
ก็ยังว่าคู่เขาว่ามันคู่สี่เป็นคู่หาเฮ็ดอีกมึงก็หนาว่าหั่นน่ะ ตั้งคือเก่า
ได้ได้อยู่ตาคือกันวะ
อืม
คอยมักถ่าถ่าย
เอ้ย
เอาอีกไหมเฮา
หืมเฮ็ดปล่อยแล้วหกแล้วบัด
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมึงหันหาหาสองบ่ตอนนั้นมันสองสองสี่เอ้ย
ทางลงมา
เอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
พอ
อ่า
รู้เรื่องแล้วซ้ำ
อ่า
ซ้ายเหรอ
สี่สองบ่
ซ้ายเหนือบ่
เห็นสี่เอียวก็ได้วะ
สี่เอียวหกอะไรปะ
สูง
เดี๋ยว
สี่สองสองก็ได้สี่สองเอียวก็ได้
หกสาม สองเอียว
เออ
ใบเดียวก็มาเก็บเว้ย
กันกัน
หกสูง
เออสี่สอง
เบาดิ
เอาวะ
เอียวบ่บ่
มันสายเดียวกัน
ไปห้าห้าสาม
ห้า
สายเหนือ
โอ้สองมาอีหลีวะลูกขยันมาสอง
หก
สองกับเอียวมาแล้ว
ลองอยู่ สามสองเรียบร้อย
สี่
สาม
หนึ่งสองสาม
เอาเด็กตกกันดิ
โอ้
อะจ่ายก่อนตัวกันไว้บ่แม่นขอจ่ายพระเอก
เอากระจายลงไปยังก็เจ้ากันเนาะ
บ่
ติงสองได้เลยจ้าผู้ใด
อีหยัง
โอ้
มาขายอีหยังกัน
อ่าเอ้ยบ่เห็น
ลูกขยันดีๆตัวสองเนาะ
ขายอะไรกันเนี่ย
ใบเดียว
ใบเดียว
โมเมนต์วะ
ได้ถูกกันกับเต็งสอง
โอ้ อีกสองหมื่นหนึ่งเนาะ
เมียนแล้ว
เป็นหกพัน
สองตำไข่แม่
หนึ่งสองสามสี่
ไปใส่
ห้าหกเอานี่สองเอียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ก็เล่นสี่สองแล้วเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเต็งสอง
จะมาขายหยัง
จังว่าฟังบุรุเรื่อง
เต็งสองคอย
เต็ง
อื้อ
เต็งสองเต็งสองจากอันมาเนี่ยที่ข่อยเอาไปอ่ะเต็งสองสองก่อนแม่นเนาะ
สองก้อนของข่อยก้อน
สองก่อนของไอ้
สองสามสี่ห้าหกีเจ็ดแปด
อ
จะกระตือซ้อนแล้วข่อยเจ๊
เก้าสิบ
อืมเขาเล่นสี่กับสองเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอาสองก่อนไป ต่ำสองมีบ่ข้างนอกนะ
บ่
แต่สองเอียวจะดูเนาะ
อืม
นะ
เขาส่วนมากไปเล่นซี่ซะงั้น
เฮ้ย ก็เล่นหกที่สองแต่คอยเต็งสอง
สอง
อืมว่ะแต่สองกับเอียวสองกับเอียวตัว
เก้า อาจจะบ่ต่ำด้วยนี่
บัดข่อยเต็งสองมันสิออกหาเลยหั่น
ไม่รู้อาจจะบ่ต่ำแต่ว่าลงไว้ลงไว้ซื่อสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืมซ้ำนี่หาบ่หาใส่ตำเลยเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกฮัลโหลบ่ตามแต่ว่ามีเอียวอยู่ นี่บ่ต่ำยังได้ติ่งต่ำอยู่พ่อเหรอคุณพระ
พอแล้ววะ
ยักเนี่ยโอ้ยชว่า
วิศวะ
สามกับบ่มี
ตายแล้วบ่รอดแล้วบัดนี้ดูเดี๋ยว ฉันจะไม่รอด
กักหาหกซะเลย
ห้าสามเอาเปิด
สามสองเดียวคือเก่า
สองโอ
ตำ
้
มึงติละ
ดีก็ได้เต็งหูอยู่แต่
กักมากักมาเจ๊กักมา
ตาย
กักเลยอะไรว่าอีหยัง
หกสองพี่มาพี่พี่เลยพี่
เซ็งเลยว่ะ
เออใครยัก
ลงหาสองออกหกสอง
เต็งหกจ้ะมึงดูเต็งหาเต็งหกได้แต่เต็งหก
ตายตาย คอยที่เสีย
ดีนะยังได้หาซองอยู่
เดี๋ยวคอยซ่อมอีกหมื่นหนึ่ง
พี่ซื้อโทษเอ๊ะยังได้เต็งสองอยู่ดิ
อันได้ล่ะคอย
เต็งสองสองก่อนหมดดิล่ะ
ซ่อมอีกหมื่นหนึ่งยังวะคอยเอาไปสอง
ตำข่อย
ตามสองก่อน
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่ง
เหยียบบ่ตาม
เจ้าจ่ายอย่างไรเถอะ
สองสามเอ้าเต็งสอง
เต็งสองมันสองก้อนนี่ล่ะ
เต็งสองมันทั้งทั้งหมดเท่าไหร่
มันก้อนเดียวแต่มันขึ้นสองก้อน
ก่อนหนึ่ง นี่หาสองอันไหนไหมเต็งสองสองก่อนมาเอาที่หมื่นหนึ่งก็ได้สองหมื่น
นี่เลย
เดี๋ยวเจ้า
หาสองมาแต่ใส่มันออกหกสอง
มันหาสองมาได้ใส่
มันขึ้นหกสองเลย
เออ
เออ
บอกเต็งสองนี่หมื่นหนึ่ง
จ่ายตัวเดียวพอ
นี่เด้
ไรไรจักหมื่นมัน
สอง
ก็ได้สามหมื่น
มันพอหรือว่าสามหมื่น
พอแล้วดิเด้
พอเดี๋ยวนี่ข่อยจะเติมอีกเนี่ยแน่เจ้าสิโฮบไปใส่
เอาเขาว่าพ่อก็เซาขึ้นมาตัว
เอาขึ้นไปให้หยัง
เขาว่าพ่อสามหมื่นพ่อหรือบ่
มันสองดอก เอานี่
ก็จังมาสิ
อันนี้
เต็งต่ำ
โยนลงมาอีกหมื่นหนึ่งก็เป็น
อีหยังนี่
พอแล้วเจ้า
เต็งหก
อันนี้อีหยัง
พอแล้ว
เต็งหก
เต็งหกว่ะ
เต็งหก
เข้าใจบ่
โอเค
เต็งต่ำ
เออขอจะเต็ง
เต็งตาเอาแล้ว
เจ้าอย่าสิมั่วได้เจ้
เพราะว่าได้มั่วนี่มันสองหมื่นมันหมื่นหนึ่งก็จ่าย
เขาเอากันแล้วเขาเอากันแล้ว
สองหมื่น
มันก็ถือกันตัว
พอเพื่อกระจายไปสองหมื่นกับถือก็ต้องจ่ายอีกใช่ไหม
มันก็ถือตัวเจ้าสิจ่ายหยังอีกจ้ะ
ครบแล้ว
เจ้าสิจ่ายหยังอีก
ไม่ได้จ่ายหยังขอสิว่าแต่ว่ามันพอเขาก็จะเอาขึ้น
เฮ้ยเจ้าของมาหาซอง
เออหาสองก็แม่น
ไฮโลมีหาสองมันมีหกสอง
บอกว่ามันถึงสองหมื่นขอสิจ่ายอีกสองหมื่นตัวนั้น
หืมบ่แม่นดอกเจ้าว่าอันนี้หาสอง
ตัวหาสองยังไม่ทันได้จ่ายยังกองอยู่พี่
แล้วสิจ่ายเฮ็ดหยังหาสองมันบ่มีหาสอง
เอาก็บ่จ่ายก็เอาขึ้นสิว่าจังซั่น
เอ้ยจ่ายมาโลดข้อยสิเอาว่ะเท่านี้
เขาบอกว่าเขาสิจ่ายนี่เพิ่นเอาขึ้นไปสองหมื่นเจ้าก็สิเอาไปแทนเขาผมก็บ่จักว่าแต่สิไปแทนเขา
เถียงคอเป็นเอ็น
จังว่า เอา
อืมบันโปะ
เขาจ่ายบ่บ่จะเอาขึ้นมานี่
สอง
ครบแล้วแหม
ให้ให้มันครบ
จ่ายบ่ยังมันครบไปแห้งน่ะ
ครบแล้วเขาเอาขึ้นแต่
เออ ครบแล้วเขาก็เอาขึ้น
มันครบสามหมื่นบ่ในมือ
มันก็ครบไปแห้งล่ะสองหมื่น
อยู่นี่สองอยู่นี่สอง
เอา
อันนี้หมื่นหนึ่ง
นะ
เขาค่อยก็จะนับทั้งนี้ให้เป็นสาม
มัน
มันครบเลย
แล้วบอก
สามแล้วสองอันนี้หนึ่งอันนั้นสองเจ้าสิจ่ายมาอีกเป็นสี่เลยดิ
ข่อยสิบ่ทันได้จ่ายข่อยเขาก็จ่ายสามจบข่อยสิมาจ่ายสองหาสองมันบ่มีหาสอง
บ่อยากได้เงินเจ้าหรอก ห้าสองมันบ่มีมันมีหกสอง
มันบ่มีก็บ่จ่ายแต่ว่าจะเอาขึ้น
เอ้า คือว่าสิจ่ายเสียมั้งหั่น
มาสีซื่อๆนับบ่ทันนับเงินซะ
ว่าสีซื่อ
บ่ทันได้นับเงินดงซะสิว่าจะได้อีก
อืม
หกสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ๆนักซี่ว่ะ
เดี๋ยว
หกสี่หกเอียว
หกหกสี่
ถ้าได้ติ่งสี่นี่
มันก็เต็งวะสิอยากสุฟัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองห้าสามเหล็ก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ้ยสิบจังไดสิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสี่เอียว
ยากตอนนี้ยากซีซีมใส่สามไปเลยสีเอียวกับใส่หกสาม
อืม
มาหกห้าสี่โอ้
ฮิว
สี่ห้าหกหยังวะ
มันเด็ดย่างหก เอียวสี่เอียว
เสี่ยหกบ่เคยออกจากเทียหนึ่งสอง
อ่ะเจ๊ เออเจ๊คือสันได้ว่าเสียวปกโหลด
จากไม่ดอกเสีย
ปก
แปดเก้ายี่สิบอันติงสี่โอ้ย
อืม
เขาเล่นเท่าว่าเท่าไรเสียหกเสียหกบอกเทียเพราะเขาเศร้าเล่นอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ออกทันทีเลย
หกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เนี่ยเรียบร้อย
นี่โช ตายแล้วยังสี่
จ่ายไปแล้วไง
เหรอ
แล้วอะไรอีกล่ะว่าเห็นอันอันนั้นอยู่สจ
เรื่องอะไรก่อน
สม
เป็นก่อน
หนึ่งสอง
โรงพยาบาล
ฮะ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อยู่โรงพยาบาล
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบ
ไปยังบุ
เราไปโรงพยาบาลแล้วเราเป็นเบาหวาน
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
บอกอ๋อซิ
เออ
ยี่สิบ
เมละมั้ง
ไม่เกี่ยวกับน้ำตาลตกแล้วก็ไป
อืมแต่ว่าเราไม่เห็นใครหรอก
แต่ค่ะเห็นแล้ว
น้ำตาลแล้วตก
สองสามสี่ห้า
แต่ถ้าตกอยู่ก็อยู่เนาะ
หก
นั่งก็เศร้าเลย
เห็นอยู่เห็นเรานาง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เนี่ยตอนนั้นต้องป้องอยู่
อืม
ป้าดเถอะเนาะ
มันสิปิวสามสี่นะสี่นะสี่สี่อือหือ
หนึ่งสองสามอีกแล้วโอ้ย
ได้แต่เต็งสามโอ้ย
อีเจ
เต็งสี่ตั้งบักหลายหนึ่ง
เรียบร้อยเต็งสาม
ไป เต็งสามเอาไปไม่สี่สามดิ
หกว่าหายในกับอะไรเนาะ
บ่หกก็สิเสียเงิน
เต็งสี่ตั้งสองหมื่นมาได้หมื่นเดียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ขาดทุนยับเยิน
อุตส่าห์สิเล่นสองอันสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ออกสองหนึ่งสองสามนี่อีกแล้ววะลูกคู่อีกแล้วคู่ยังนอนหนึ่งสองสามหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ยังนะ
แต่แต่แต่
สองนี่แหล้ว
มันคู่หาเด้หมดบ่บุคือมันก็อาบน้ำบ่แสบ
หอนดีๆเนาะ
มันเหนียว
อยู่ห้องคือกัน
สามเจ็ดแปดเก้าสิบว้าวห้าห้าหกเด้มันออกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นี่
ในหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไม่
หกวะ
อะไรเอาสี่สี่ห้าหก
สีกไม่ยังบัดนี้
เอ้ยฟองห้าห้าหกเปิดโซ่ได้หน้าหาหก
เฮ้ยได้เลย
เสีย เสียแต่แขวแขวร้อนหัวเรียบร้อย
อ่า
อ่า ไปใส่ก็มีสามอยู่คือเก่า
อ่าผู้หาว่ามาดีอืม
สามนี่มาดีแท้
สามบ่กลายเป็นหกเด้กูสิได้ขึ้นก้นว่า
หืม
ขาดทุนหมื่นหนึ่ง
คือว่าสามตัวมันเดียว
แต่ว่าคือบ่มาสามตัวให้มันแล้วจังว่าจิคือว่าเป็นหกซะเป็นทำไมละสาม
เนาะ มาอย่างสามตัวเดียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอามาหาสามสามกับใครเนี่ย
เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ตีหะละว่าต้องมาตีดอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มาอีกหนึ่งหมื่นซะดีๆ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป